ผมไม่เคยได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านในต่างประเทศให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับ แต่เห็นว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนเรียกร้องให้เล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ วันนี้ผมเลยลองหยิบยกหนึ่งเรื่องราวมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ ลองฟังเรื่องนี้กันดูนะครับ แล้วถูกใจไม่ถูกใจยังไงคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อย ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเพชรนะครับ ซึ่งตัวเนื้อเรื่องจริงๆแล้วเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวน้องสาว เรื่องเกิดขึ้นในตอนที่น้องสาวเนี่ยได้ไปทำงานที่ประเทศอังกฤษครับ ในตอนนั้นตัวน้องสาวได้ไปทำงานที่ลอนดอนครับ น้องสาวเล่าให้ฟังว่าในประเทศอังกฤษสำหรับคนไทยที่ไปทำงานที่นู่นนะครับ ปัญหาหลักๆเลยที่ทุกคนต้องพบเจอก็คือเรื่องที่พัก ซึ่งตัวที่พักเองเนี่ยมีราคาค่อนข้างที่จะสูงมาก ตัวน้องสาวก็ประสบปัญหาเรื่องนี้เช่นเดียวกัน หลังจากที่หาบ้านอยู่นานในที่สุดน้องสาวก็ได้บ้านเช่าครับ โดยบ้านหลังนี้เองมีเจ้าของเป็นคนไทย โดยเจ้าของบ้านหลังนี้ก็เป็นเจ้าของร้านอาหารไทยที่ปล่อยบ้านให้กับพนักงานในร้านได้เช่าอยู่รวมกัน ซึ่งเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับว่าสมาชิกส่วนใหญ่ที่เช่าบ้านหลังนี้อยู่จะเป็นพนักงานในร้านอาหาร ยกเว้นตัวน้องสาวของคุณเพชรเท่านั้นครับที่ไม่ได้ทำงานที่ร้าน แต่ตัวน้องสาวเองก็พักรวมอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ โดยห้องเช่าห้องนี้น้องสาวได้ทราบมาจากเพื่อนที่เคยไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารแห่งนี้ครับ บอกว่าห้องเช่ากำลังจะว่าง เพราะว่ากำลังมีคนจะย้ายออก ตัวน้องสาวได้ยินแบบนั้นก็เลยสนใจครับ ได้เข้าไปติดต่อเพื่อขอเช่า หลังจากที่ขอเช่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เข้าไปที่ตัวบ้าน เมื่อเข้าไปถึงก็พบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวครับ ซึ่งองค์ประกอบโดยรวมเป็นบ้านลักษณะตัว แอล กับหัว มีห้องเช่าทั้งหมดสี่ห้อง โดยทุกห้องจะอยู่ที่ปลายหัวของตัว แอล นะครับ ส่วนบริเวณอื่นของตัว แอล ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องครัว รวมถึงโต๊ะทานข้าว รวมอยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมด ความรู้สึกแรกที่เข้าไปในบ้านหลังนี้ ตัวน้องสาวบอกว่าค่อนข้างจะอึมครึมครับ ถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ประเทศอังกฤษก็จริง แต่ด้วยความที่เป็นบ้านของคนไทย ทำให้แต่ละจุดในบ้านมีพระพุทธรูปเนี่ยตั้งอยู่ในหลายๆที่ รวมถึงผ้ายันต์ก็จะถูกแปะไว้ในพื้นที่ต่างๆของบ้านด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวน้องสาวเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็ได้เข้าไปสำรวจในห้องของตัวเอง เมื่อเดินเข้าไปในห้องทุกอย่างก็ดูเหมือนห้องนอนทั่วไปเลยครับ มีเตียง โต๊ะทำงานและตู้เสื้อผ้า หลังจากนั้นน้องสาวก็เลยได้ลองเปิดตู้เสื้อผ้าดู สิ่งแรกที่พบทำให้ต้องรู้สึกงงเป็นอย่างมากครับ เพราะในตู้เสื้อผ้าตอนนี้ตัวน้องสาวได้พบเข้ากับพระพุทธรูปสามองค์ครับ ถูกตั้งไว้ในตู้เสื้อผ้า ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกมากๆสำหรับคนไทยใช่ไหมครับ เพราะว่าคนไทยโดยทั่วไปจะไม่นิยมนำพระพุทธรูปเนี่ยมาตั้งไว้ในตู้เสื้อผ้าสักเท่าไหร่ แต่ตอนนั้นน้องสาวก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้ไป เวลาหนึ่งเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ น้องสาวก็ไม่ได้พบเจอเหตุการณ์ที่ผิดปกติแต่อย่างใดเลยนะครับ อยู่บ้านหลังนี้ได้อย่างสบายๆ โดยวิธีการที่อยู่บ้านหลังนี้จะแตกต่างจากเพื่อนร่วมบ้านไปสักหน่อย เพราะอย่างที่ผมบอกไปครับ ว่าสมาชิกในบ้านส่วนใหญ่จะทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร ยกเว้นตัวน้องสาวคนเดียว ซึ่งเวลาการทำงานนั้นมันไม่ตรงกันอยู่แล้วครับ ในช่วงเวลากลางวันตัวน้องสาวก็จะออกไปทำงาน แล้วก็กลับมาในช่วงเย็น ซึ่งเวลาช่วงเย็นนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่สมาชิกคนอื่นๆออกไปทำงานที่ร้านอาหาร เมื่อเป็นแบบนั้นทำให้ตัวน้องสาวใช้เวลาอยู่ในบ้านหลังนี้คนเดียวอยู่บ่อยครั้ง เรื่องราวแปลกๆเนี่ยเกิดขึ้นในวันวันหนึ่งครับ น้องสาวเล่าให้ฟังว่า ในวันนั้นหลังจากที่ตัวน้องสาวกลับมาถึงบ้านในช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ ในตอนที่เดินเข้ามาในบ้านและกำลังจะเดินไปที่ห้องพักของตัวเอง ซึ่งบริเวณห้องพักจะอยู่ตรงข้ามกับห้องของน้องอีกคนหนึ่ง ในตอนนั้นตัวน้องสาวก็ได้ยินเสียงใครสักคนครับกำลังร้องไห้อยู่ในห้อง เมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วตัวน้องสาวก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ คิดว่าตัวน้องคนนั้นน่าจะทะเลาะกับแฟนเลยอาจจะไม่ได้ไปทำงาน น้องสาวก็เลยเดินกลับเข้าห้องไปใช้ชีวิตในห้องของตัวเองตามปกติ นั่นคือครั้งแรกครับที่ได้รับรู้ถึงเรื่องราวแปลกๆของบ้านหลังนี้ และหลังจากนั้นเป็นต้นมาตัวน้องสาวที่กลับบ้านในเวลาเดิมเกือบทุกวัน ไม่ว่ากลับบ้านมาในวันไหนก็จะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นอยู่เสมอ เช่นบางทีเข้าบ้านมาแล้วก็จะได้ยินเสียงคนหัวเราะในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นตัวน้องสาวเองไม่ได้คิดอะไรครับ คิดว่าอาจจะมีคนอยู่ในบ้านก็เป็นได้ จนมีอยู่วันหนึ่ง น้องสาวได้มีโอกาสเจอกับน้องคนที่อยู่ในห้องนั้นครับ ได้มีโอกาสทักทายและพูดคุยกัน น้องสาวก็เลยสอบถามไปว่า วันนั้นเนี่ยไม่ได้ไปทำงานหรอ แต่ยังไม่ทันได้พูดจบประโยคครับ อยู่ดีๆน้องคนนั้นก็พูดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้น้องสาวต้องขนลุกไปทั้งตัว น้องคนนั้นพูดขึ้นมาว่า พี่ได้ยินเสียงคนร้องไห้ใช่ไหม หนูก็เคยได้ยินเหมือนกัน เสียงร้องไห้ที่ดังมาจากห้องของพี่ เมื่อได้ยินแบบนั้นน้องสาวก็รู้ได้ทันทีครับ ว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรที่ผิดปกติอย่างแน่นอน และไม่ใช่เพียงแค่ตัวเองเท่านั้นนะครับที่เจอ ความแปลกของบ้านหลังนี้ไม่ได้จบอยู่แค่นั้น มีอยู่วันหนึ่งขณะที่น้องสาวกำลังล้างหน้าอยู่ที่อ่างล้างหน้า และบังเอิญได้เปิดตู้ที่ใต้อ่างครับ น้องสาวเนี่ยได้พบกับมีดปังตอหรือว่ามีดอิโต้ที่เราใช้สับหมูกันนี่แหละครับ โดยมีดนั้นถูกวางอยู่ใต้อ่างล้างหน้าและมีผ้ายันคลุมอยู่ ตัวมีดนั้นถูกวางตั้งขึ้นขัดอยู่กับท่อใต้ตู้อ่างล้างหน้านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดูแปลกและเป็นเรื่องที่ดูผิดปกติมากๆ หลังจากนั้นมีอยู่คืนหนึ่งครับ ก่อนที่จะเข้านอน หลังจากที่อ่านหนังสือเสร็จ ตัวน้องสาวได้ถอดแว่นสายตาและพับวางไว้บนโต๊ะทำงาน แต่ในตอนเช้าหลังจากที่ตื่นขึ้นมา น้องสาวก็ต้องงงครับ เพราะแว่นที่ถอดไว้บนโต๊ะทำงานเมื่อคืน ตอนนี้ได้ถูกกางขาออกแล้ววางไว้อยู่ตรงกลางห้อง ไม่เพียงแค่เหตุการณ์นั้น หลังจากที่ตัวน้องสาวในอยู่บ้านหลังนี้ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ ในวันหนึ่งหลังจากที่ตัวน้องสาวได้ออกไปทำงาน และได้กลับมาที่ห้องพักในช่วงเวลาเย็น เมื่อกลับมาสิ่งแรกที่เห็นและสังเกตถึงความผิดปกติได้ก็คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของตัวเองครับ ซึ่งปกติหลังการใช้งานตัวน้องสาวเนี่ยจะพับเก็บไว้อย่างเรียบร้อย แต่ในวันนี้หลังจากที่กลับมา ตัวโน้ตบุ๊กนั้นได้ถูกเปิดฝากางออกเหมือนมีคนใช้งาน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะตัวน้องสาวเองพักอยู่ที่ห้องนี้เพียงคนเดียว และได้ทำการล็อกประตูทุกครั้งก่อนที่จะออกจากบ้าน หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปได้เพียงไม่กี่วัน น้องคนนั้นคนที่พักอยู่ข้างห้องก็ได้ย้ายออกไป โดยเหตุผลที่ย้ายออกก็คือตัวน้องผู้หญิงคนนั้นจะย้ายออกไปอยู่กับแฟนครับ ซึ่งได้ยินแบบนั้นตัวน้องสาวก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ แต่หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา น้องสาวก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความผิดปกติมากยิ่งขึ้น เช่นในช่วงกลางคืนของทุกวันครับ ตัวน้องสาวมักจะคุยโทรศัพท์กับคุณแม่ที่อยู่ที่เมืองไทย มีอยู่คืนหนึ่งในตอนที่คุยกันอยู่นั้น มีเสียงแทรกเข้ามาในโทรศัพท์ครับ ตัวคุณแม่จึงทักน้องสาวว่ามีเพื่อนมาที่ห้องเหรอ น้องสาวก็ตอบว่าเปล่าอยู่คนเดียวไม่ได้มีใครมา แต่ตอนนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะครับ แล้วคุณแม่ก็มาเล่าให้ฟังภายหลังว่า ในตอนที่กำลังคุยกับน้องสาวทุกคืนนั้น จะได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมาอยู่ตลอด โดยภาษาที่ได้ยินไม่ใช่ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาที่ตัวคุณแม่เองก็ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไร แต่ในทุกครั้งของการได้ยินนั้น เสียงพูดของผู้ชายคนนั้นในครั้งแรกจะได้ยินไม่ชัด และไม่รู้ว่าพูดอะไรครับ แต่พอผ่านมาเรื่อยๆ เสียงผู้ชายที่พูดแทรกขึ้นมานั้นจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวความน่ากลัวก็เป็นแบบนั้นมาเรื่อยๆนะครับ บางทีก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากในห้องน้ำ หรือบางครั้งก็เป็นเสียงหัวเราะ โดยเสียงที่ได้ยินทุกครั้งจะเป็นเสียงของผู้ชายมาโดยตลอดครับ และหลังจากที่อยู่ห้องพักนี้มาเป็นเวลาหลายเดือน สุขภาพของน้องสาวก็เริ่มไม่ดี เริ่มมีอาการเจ็บป่วยออดๆแอดๆครับ และเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ เวลาก็ผ่านมาประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน มีอยู่คืนหนึ่ง ในคืนนั้นตัวน้องสาวเนี่ยจำได้ดี ว่าเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน ตอนนั้นตัวน้องสาวกำลังนั่งอยู่บนเตียงครับ อ่านเอกสารโดยที่ปิดไฟในห้อง และเปิดไฟไว้เพียงโคมไฟอ่านหนังสือเท่านั้น ตอนนั้นน้องสาวก็นั่งพิงกับหัวเตียงนะครับ และเท้าเนี่ยชี้ไปที่ปลายเตียง แต่อยู่ๆก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นที่ปลายเตียงครับ เป็นเสียงลักษณะเหมือนคนใช้อะไรสักอย่างทุบเข้าที่ปลายเตียง เมื่อได้ยินแบบนั้นตัวน้องสาวค่อยๆลดกระดาษที่อ่านอยู่ในมือลง และภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ตัวน้องสาวต้องตกใจอย่างสุดขีดครับ พอที่ปลายเตียงในตอนนี้มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ เด็กคนนั้นแต่งตัวด้วยชุดย้อนยุคของอังกฤษในสมัยก่อนนะครับ เสื้อสีขาวแขนยาวแบบคอบัว มีระบาย ใส่เอี้ยม แต่ที่น่าตกใจและน่ากลัวไปมากกว่านั้น ก็คือเด็กคนนี้ผมขาว ผิวซีดเผือก เด็กคนนั้นนั่งจ้องตัวน้องสาวอยู่ และค่อยๆฉีกปากยิ้ม เมื่อน้องสาวเห็นแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกครับ ได้แต่นั่งนิ่งและช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แล้วอยู่ๆหน้าของเด็กคนนั้นก็ค่อยๆเละละลายลง ตัวน้องสาวด้วยความกลัวนะครับ ก็เลยตัดสินใจหลับตาลงทันที แต่หลังจากที่หลับตาแล้วก็ยังรู้สึกได้นะครับ ว่าเด็กคนนั้นยังนั่งอยู่ที่เดิม และเด็กคนนั้นก็ค่อยๆส่งเสียงหัวเราะออกมาดังก้องไปทั่ว ตัวน้องสาวใช้เวลาตั้งสติอยู่พักหนึ่งเลยครับ จนสุดท้ายก็ตัดสินใจลืมตาขึ้น และลุกขึ้นไปเปิดไฟในทันที หลังจากที่เปิดไฟแล้วเด็กคนนั้นที่ปลายเตียงก็ได้หายไป เมื่อเจอเหตุการณ์นั้นตัวน้องสาวที่ตั้งใจจะมาอยู่ที่อังกฤษแค่ประมาณหนึ่งปีเท่านั้น ซึ่งเมื่อนับระยะเวลาถึงตอนนี้ก็เหลือแค่เพียงไม่กี่เดือน น้องสาวก็เลยตัดสินใจพูดขึ้นมาว่า จะหลอกก็หลอกไป ไม่ย้ายหรอก เพราะยังไงก็หาที่ไปไม่ได้ ยังไงก็อยู่อีกแค่ไม่กี่เดือนอยู่แล้วก็ย้ายกลับไทย หลังจากนั้นตลอดเวลาการพักอยู่ที่ห้องนี้ ตัวน้องสาวจะต้องเปิดไฟนอนทุกคืนครับ โทรหาคุณแม่ทุกคืน แต่ก็ยังไม่วายพบเจอเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของย้ายที่เอง หรือแม้แต่ได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ในสถานที่ต่างๆในบ้านเกิดขึ้นอยู่สม่ำเสมอ เมื่อใกล้วันที่จะย้ายกลับมาที่เมืองไทยตัวน้องสาวก็ได้มีโอกาสคุยกับน้องผู้หญิงคนนั้นคนที่เคยอยู่ห้องใกล้ๆกัน คนที่บอกว่าย้ายออกไปอยู่กับแฟน และน้องสาวก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้น้องผู้หญิงคนนี้ฟัง แต่ที่น่าแปลกใจก็คือพอน้องผู้หญิงคนนี้ได้ฟังก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือตกใจอะไรครับ ได้บอกกับตัวน้องสาวว่าตัวน้องเขาเองที่ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนี้ก็เพราะว่าตัวน้องเขาก็เจอเด็กคนนี้เหมือนกันโดยเจอไม่ได้เจอแบบธรรมดานะครับเจอสองคืนติด ในทั้งสองคืนเด็กผิวเผือกคนนี้จะมากระโดดเล่นอยู่บนเตียงในตอนที่น้องคนนี้เขานอน รวมถึงมากระโดดที่ด้านข้างและยื่นหน้ามายิ้มให้ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าเละละลาย น่ากลัวมากจนน้องเขาอยู่ไม่ได้ทำให้ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนี้ในทันที โดยน้องผู้หญิงคนนี้ก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าก่อนหน้าที่ตัวน้องสาวจะมาพักอยู่ที่ห้องนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเช่าอยู่ แต่หลังจากที่มาอยู่ห้องนี้ได้ไม่นานก็กลับกลายเป็นว่าตัวผู้หญิงคนนั้นเริ่มสุขภาพไม่ดีและล้มป่วย โดยผู้หญิงคนนั้นก็ได้พบเจอกับเด็กคนนี้เหมือนกัน จนอยู่ไม่ได้และก็ย้ายออกไป น้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่เพียงเฉพาะว่าเราสองคนที่ได้เจอ แต่สมาชิกทุกคนในบ้านที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็จะต้องพบเจอกับเด็กคนนี้ หรือว่าพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆเพียงแต่ว่าใครคนไหนจะพบเจอมากหรือน้อยเท่านั้นเอง โดยประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนี้ก็ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ รู้เพียงแต่ว่าเจ้าของบ้านหรือพี่เจ้าของร้านที่เป็นผู้ชายได้ซื้อบ้านหลังนี้ไว้เมื่อนานมาแล้ว โดยหลังจากซื้อมาก็มีเหตุทำให้ต้องเลิกรากับภรรยาจึงไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ หลังจากนั้นก็ปล่อยเช่าบ้านหลังนี้มาโดยตลอดและเคยพยายามขายแต่ขายเท่าไหร่ก็ขายไม่ออก หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดตัวน้องสาวเมื่อครบกำหนดระยะเวลาก็ได้ย้ายออกจากบ้านหลังนั้นและได้ย้ายกลับมาอยู่ที่เมืองไทย และนั่นก็คือเรื่องราวจากต่างแดนเรื่องแรกที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงรบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ